สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาพาไปลุย Arcade Arena ตึงๆกันนะครับ ทีมนี้เลย ทีมแวมไพร์ปีศาจ ทุกคนมันใช้งานดีมากนะครับ เพราะว่าผมมาตายมาแป๊บๆนะ ขนาดแบบไม่ค่อยมีเวลาก็ยังอยู่ที่ประมาณพันกว่านะครับ ซื้อตรงซื้อตั๋วไปแล้ว ก็ถือว่าโอเคเนอะไปไปดูข้อมูลกัน นี่เลยครับ จอมโจรผมจะเน้นเป็น cool time เยอะๆนะเว้ย แล้วก็มีความเร็วนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาครับชายเชลวันนี้ก็จะเน้นความอึดถึกทนให้มันยืนได้ ตัวนี้ก็มีความสำคัญในการออก combo นะครับช็อกเกอร์ดิเซลโจมตีเน้นๆออฟลองก็ลดความเสียหายนะครับโจมตี แล้วก็เจ้านี่ครับเหมือนกันลดความเสียหายโจมตีเน้นๆมีเพิกเฉยได้ยิ่งดี แต่ว่าบิสกิตมันยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็ใส่ได้แค่นี้เองนะครับ แล้วก็แวมไพร์ปีศาจของเรา ก็จะเน้นเป็นออฟลองที่แบบมีความเร็วการโจมตีพลังโจมตีเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในการแบบกัดเขาใน wave เดียวแตกนะ ต่อมานะครับสมบัติเอ่อนกหวีดใช่ไหมตามนี้เลยแล้วกัน นกหวีดผ้ายันสีเข้มๆอันนี้ แล้วก็มีตำราฟ้ามีสมบัติแลรูปอะไรไอติมปะเออไอไอศกรีมนะครับ แล้วก็ในส่วนของสมบัติขวดทรายนะครับทุกคนไปดูกัน คือส่วนใหญ่มันตีได้หมดเว้ย แต่ตีทีมที่เป็น Rockstar เนี่ยอาจจะต้องเช็คสักแป๊บหนึ่งนะ เพราะ Rockstar มันมีอังกอร์ครับ อาจจะพลาดได้ทุกคนดูออก skill นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหจบโคตรไว <laughs> แค่นี้เอง คนใช้เยอะมากทีมนี้ คนใช้โคตรเยอะนะครับ แต่ว่าโหมดนี้ต้องขยันหน่อย เพราะว่าตั๋วมันมีจำกัดในแต่ละวัน ใครที่แบบดองไว้แล้วไม่ได้มาใช้บางทีมันเสียตั๋วฟรีนะครับ ดังนั้นเช็คของดีๆนะ อ๋อ อันนี้อะไรวะเนี่ยหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ โอ้แวมไพร์เอาคืน ปุ๊บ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 แม่ <laughs> จะไวมาก แบบไม่ต้องซีเรียสเลย เพิ่งจะต่ายในช่วงท้ายก็ยังต่ายได้อยู่นะครับ ดังนั้น การันตีว่าของจริงนะอ่ะแต่แวมไพร์นะครับทำ candy ไม่ต้องเยอะก็ได้ เพราะน่าจะเป็น meta แค่ช่วงนี้ ดังนั้นประมาณหนึ่งพอ เก็บทรัพยากรไว้นะครับ แวมไพร์กับเจ้าพวกชายเชลอะไรพวกนี้ไม่ต้องเปิดเยอะ อ่ะ Rockstar ครับ แต่ว่า rank ก็ไม่ได้สูงมากไม่เอา ไม่คุ้ม อ่ะ Stardust นะครับ ขอ test หน่อยสิ test ของหน่อย อันนี้ก็เป็นหนึ่ง meta ที่ก่อนหน้านี้ในวันแรกๆผมก็ใช้เหมือนกันนะครับ แต่พอเล่นแวมไพร์แล้วรู้สึกว่าแวมไพร์มันได้เปรียบกว่าจริงๆนะ นี่เห็นไหม มันไม่ต้องดึงเกมครับ คือต้นเกมปุ๊บคุณไหลกินได้เลยเนี่ย แป๊บๆจะขึ้น top ห้าร้อยแล้วนะ ตั๋วมีจำกัดนะครับ ดังนั้นเช็คดีๆ Stardust ก็ตึงเหมือนกันแต่มันเหมือนจะแพ้แวมไพร์เว้ย ก็ต้องเลือกตีครับทีม meta เยอะแยะไปหมดเลย อะไรวะเนี่ย อ่ะ น่าจะเป็นทีมเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็ต้องดูของ แต่ว่าแตกต่างกันที่สมบัติ อืมเขาไม่สมบัติยื้อ วัดกันไป ถ้าชนะได้ก็อันดับน่าจะพุ่งปรี๊ดนะครับ สองร้อยกว่า ปึ้งปึ้ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้แม่งล้างเรา <laughs> โดน โดนว่ะทุกคน <laughs> โดนสวนว่ะ โอ้โห แต่ไม่แปลกใจนะครับ แม่งเอาสุด แม่งตันทุกตัวเลย เราเปิดแค่พอใช้ เขาเปิดนี่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่พอนะ <laughs> ของแม่ง ใช้เท่าไหร่ก็ไปตีเขาไม่พอครับแบบนี้ ตันทุกตัว อ๋อ อีกคนหนึ่งผมไม่อยากตีเลย เพราะแรงมันน้อยอ่ะ แล้วถ้าตีไปมันมันไม่คุ้มกับที่เราจะได้ครับ ขออนุญาตรีนะ ลืมเติมพาร์ททุกทีเลยครับ ว่าจะเล่นว่าจะเล่นเนี่ย ไปวันนี้สตาร์ดัสน่าจะพอสู้ได้สบายๆครับ แต่เป็นกรีนทีมูสไม่รู้ว่าจะพลิกแพงอะไรหรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บ อืมแวมไพร์ ปึ้งปึ้ง โอ้ นี่ครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนครับทุกคน เป็น meta หลักที่ใช้กันเลย ตาม step นะ ตั๋วมีน้อย ใช้สอยอย่างประหยัดด้วยนะครับ อย่าตีสุรุ่ยสุร่าย จัดทีมที่มันถูกก่อน แล้วก็ไปหวดทีเดียว เห็นไหม แต่ว่าทีมก็จะมีแบบที่มันที่มันแบบเปลี่ยนในเรื่องของสมบัติอาจจะไม่ค่อยเหมือนกัน เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ชาวเออชาวก็เจอ ชาวก็เจอแต่รู้สึกว่าแวมไพร์น่าจะโอเคกว่านะ อ่ะคนนี้ก่อน คนนี้ไม่น่ามีแวมไพร์นะครับ น่าจะตีได้แหละ เป็นช็อกโกดิเซลนะครับ อ่ะคาเมเลียนี่ผมก็ใช้ก่อนหน้านี้เหมือนกัน แต่พอแวมไพร์มามันต้องเปลี่ยนนะ จริงๆมันต้องเปลี่ยนเพราะแวมไพร์มันมันมีตายฟื้น มีอะไรที่แบบน่าจะ smooth กว่าเยอะเลย โอเคได้มาสี่สิบเก้าถ้วยนะครับ เนี่ยคาเมเลียถ้ายื้อดีครับ ยื้อดี ผมใช้งานอยู่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ายื้อแล้วแบบสู้ได้นะครับอ่ะลองตีชาวสิ ชาวเอาตามตรงเคยเห็นแต่ไม่ได้เคยตีนะครับ เนื่องจากว่าไม่รู้ว่ามันเอาอะไรไปแก้ทางไง ไม่มั่นใจดูจังหวะหน่อยละกัน ปึ๊บ สู้เขาได้ไหมเนี่ย อืม โอ้โห อืม น่า น่าจะไม่มีปัญหา <laughs> คิดว่าจะโดนนะครับ เพราะว่าชาวมันเข้ามากัน มาบล็อกเราต้นเกมใช่ไหม โอ้ มัน มันสตันต้นเกมนะครับ คิดว่าจะแตก ไม่แตกนะ รอดเฉย ก็ขึ้น top ห้าร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Grand Master ไม่ใช่ Grand Master Elite Master สองครับ น่าจะประมาณพรุ่งนี้แหละถึงจะขึ้น Grand ได้ อืม ลองไหม เออ ทีมเดียวกันแต่ว่าแตกต่างที่สมบัติ แต่ว่าเราแพ้ไปแล้วรอบหนึ่งปะ เออ แพ้ทีมเป็นสมบัตินี้ไปแล้วรอบหนึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ ไม่เอาดีกว่า เอาชัวร์ เอาชัวร์ ขออนุญาตรีเลย จะได้ไม่ต้องรอกัน นี่ สตาร์ดัสเนี่ย มั่นใจเลย เพราะก่อนหน้านี้ผมใช้สตาร์ดัส แล้วแพ้แวมไพร์ก็เลย เออ กูแก้ทีมก็ได้วะ <laughs> ไม่แก้อยู่ไม่ได้นะครับ ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมมาซะ แบบนี้นะครับทุกคน ยังไงก็ชนะ จริงๆ เนี่ย เอา ไป แล้วแบบเก็บเขาไปเยอะแล้วอะยังไงแล้วก็ดึงเกมได้นะครับ นี่ห้าสิบสี่ถ้วย แต่ว่าคนนี้แข่งโป๊กนะ อืมช็อกโกดิเซล ซาดัสนะครับ เอาโอเค เดี๋ยวอีกสักอีกได้แค่สองตาปะตัววันนี้นะครับ เสียดายก่อนหน้านี้โมตะลองทีมหุ้ย อันนี้น่าลุ้นนะ โอ้อันนี้น่าลุ้นเดี๋ยวเก็บไว้ตอนสุดท้ายนะครับ เอาเอาคนที่แรงเยอะสุดก่อน หรือว่าทีมแปลกๆดีอะสองพันสาม อืมแป๊บๆมันก็ขึ้นแล้วอะสองพันหกแล้วกัน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเข้มๆแล้วแหละ เขาน่าเซตไว้ดี เอ้ย สตาร์ดัสกินทีมูทที่ผมใช้เป็นสตาร์ดัสกับช็อกโกดิเซลนะครับ โอ้แข่งโป๊กว่ะ เอาว่ะ เอาดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ครับ บอกแล้วสตาร์ดัสมันแพ้แวมไพร์แบบ มันมันแพ้กันน่ะ อ่าโอเคก็ไม่มีปัญหานะ ไม่มีปัญหานะครับในการตีทีม ต่อมาเดี๋ยวขออนุญาตจบด้วย <laughs> จบด้วยคนนี้เหรอ คือของมันต่างกันนะเขาน่าจะตันทุกตัวนะครับ อืมทีนี้ หรือว่าเราจะเราจะถอยดี เอาเอาครับส่งท้ายไปเสียดายตั๋ว คือแบบวัดไปเลย ถ้าฟุกชนะก็ได้เยอะ ทีนี้ของมันต่างกันเกิน นี่อยู่ของหน่อยดิ เห็นไหมเขาตันทุกตัวครับ ดังนั้นก็จะสู้ลำบากหน่อย วัดดวง เฮ้ย วัดดวงเว้ย ได้เหมือนกัน ได้ลุ้นถ้าชนะนะ อิ่มอิ่มไหม โอ้โห บอกแล้ว อิ่ม กูอิ่มเลยเว้ย ขึ้นมาสองร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ดังนั้นนะ ฝากทีมแวมไพร์ทีม meta อันนี้อีกหนึ่งทีมนะครับ โคตรเจ้มจน เจ้มจนของจริง อืม นี่ขึ้น มาส Elite Master เอ้ย Grandmaster สามได้แล้วนะครับ ตั๋วเขาหมดแล้วผมซื้อลองทีมมาก่อนหน้านี้ ลองหลายทีมมากจริงๆ ที่เป็น meta นะหยิบจับมาหมดแล้วนะครับ โอ้โห แต่พอเริ่มเจอแวมไพร์ก็ปรับทีมตามไม่รู้ว่าปรับถูกหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูดิว่าตั๋วเนี่ยมันจะมีให้เราอีกสักหน่อยไหมเอ่ย อ๋อ ไม่มีมาเลยอะ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ตั๋วหมดนะครับ ดังนั้นคงจะมาได้เพียงแค่เท่านี้นะครับทุกคน ตั๋วรอมันงอกมาก็ใช้เวลานานนะครับ ดังนั้นมาได้แค่เท่านี้เนอะ ก็คงจะไปได้ไกลกว่านี้อีกหน่อย ถ้ามันงอกมาแต่ว่าเนี่ยมันไม่ได้แล้ว ดังนั้นนะครับ วันนี้ประมาณนี้ทีมแวมไพร์โคตร work ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ